ติดตาม NBT ทั่วไทยกันต่อครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยครับวัดแห่งหนึ่งครับร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าคุณผู้ชมครับก็นำผักหลายชนิดเลยนะครับไปแจกให้ชาวบ้านสาเหตุก็คือเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนั่นเองครับเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่จากทางสังคมออนไลน์นะครับ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเราทำความดีด้วยหัวใจตอบแทนแผ่นดินครับได้โพสต์ข้อความประกาศว่าวัดวรพจน์สังขาวาสจังหวัดชลบุรีมีผักสดหลายชนิดแจกให้ญาติโยมให้รับได้ที่กุฏิเจ้าอาวาสครับพร้อมกับมีคลิปพ่อค้าแม่ค้ากำลังขนผักจำนวนมากเลยนะครับใส่รถกระบะเพื่อนำไปแจกจ่ายชาวบ้านในชุมชนบริเวณรอบวัดเรื่องนี้คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นโด่งดังที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากเลยนะครับผู้สื่อข่าวจึงไปที่วัดวรพจน์สังขาวาสครับอยู่ที่ตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับก็พบว่าบริเวณหน้ากุฏิพระครูถาวรศรัทธาคุณเจ้าอาวาสวัดนี่แหละครับมีลูกศิษย์วัดเนี่ยกำลังช่วยกันแยกผักใส่ถุงผักมีหลายชนิดคุณผู้ชมครับเช่นมะละกอแตงกวาฟักทองกะเพราต้นหอมผักชีและผักสดหลายชนิดครับ เมื่อคัดแยกเสร็จแล้วก็จะไปวางไว้ที่โต๊ะแบบนี้แหละครับโต๊ะที่วางก็อยู่หน้ากุฏิท่านเจ้าอาวาสเพื่อแจกจ่ายชาวบ้านให้ชาวบ้านได้ไปเลือกได้ตามใจชอบเลยครับขณะที่ผักอีกส่วนหนึ่งก็ถูกแบ่งใส่จักรยานยนต์พ่วงข้างแขวนเต็มรถเหมือนรถเร่ขายกับข้าวนี่แหละครับโดยมีพระครูถาวรนั่งไปในรถพร้อมกับประกาศให้ชาวบ้านในชุมชนทราบว่ามีผักไปแจกครับ
ผักมาแล้วจ้าผักปันสุกจ้าผักปันสุก แล้วจ้า ผักปันสุกจ้า ผักปันสุกจ้า
นี่แหละครับสาเหตุที่ เจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังขาวาสแจกผักชาวบ้านคุณผู้ชม มีที่มานะครับเพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดใหม่ชลบุรีเนี่ยเขานำผักจำนวนมากนำไปมอบให้กับวัดเพื่อไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนช่วยชาวบ้านลดภาระค่าใช้จ่ายทางวัดก็เลยจัดผักเป็นชุดครับตั้งโต๊ะไว้หน้ากุฏิเจ้าอาวาสเพื่อแจกจ่ายชาวบ้านและผักบางส่วนก็เหมือนที่บอกแล้วครับใส่ซาเล้งไปแจกหน้าบ้านในชุมชนรอบวัดกิจกรรมผักปันสุขนี้นะครับทางวัดบอกว่าจะมีเดือนละ1ครั้งครับ
จากตลาดสดชลบุรี ก็เอามาแจกญาติโยมช่วงนี้เศรษฐกิจมันฝืดเคือง จะได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
การแจกผักนี่เห็นมีเรื่อยๆเลยครับ
ใช่มีเป็นประจำก็ เดือนสองเดือนเนี่ยเราเข้าไปเอามาแจกทีนึงอะไรทีแล้วก็ บางครั้งก็แจกไข่ด้วยไข่ต้มวัดหลวงพ่อโสธรอะไรพวกเนี้ย
ครับแล้ว ชาวบ้านเป็นไงครับความรู้สึกชาวบ้าน
ก็ ดีใจชาวบ้านดีใจใช่ชาวบ้านก็ชอบว่ามีโครงการอย่างเงี้ยก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระในครัวเรือนได้ ก็ชอบดีใจกัน